เดี๋ยวเรามาดูเจ้านายวันวัน ตีนายพลกันนะครับ แม่ทัพเอกชุดเกราะนะครับ เดี๋ยวดูว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วแกตีคนเดียวนี่ อันนี้คือไม่มีคนอื่นช่วยตีเลยนะ อันนี้มี มี มีซ้ายทางซ้ายในช่วยตีมาคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ถือว่า damage จะ เยอะมากขนาดนั้นนะครับ จริงๆ damage ก็เยอะอยู่ แต่เดี๋ยวดูพี่เช่นะครับ อยากให้จับตาดูนะครับ ผมเห็นมาบ่อยแล้ว ถ้าแกกดธนูขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จะเป็นยังไง เลยต้องอัดคลิปไว้ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าแกจะเฝ้าไหม ถ้าแกไม่เฝ้าก็ดูว่าประมาณใช้เวลาประมาณกี่วิต่อจากนี้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แกตี แต่ถ้าแกกดชุดนะครับ เนี่ยชุดพวกนี้ โอ้โห ดูครับ หายครับ เรียบร้อยครับ หายครับ ภายในเวลา ไม่กี่วินาทีนะครับ นี่คือเจ้านายวันๆนะครับ